สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเด็ดผักนะคะ เด็ดผักผักตากแห้งฝากไปให้ป้าที่อยู่อ่าอเมริกานะคะ <laughs> ป้าอยากกินนะคะเขาเรียกว่าผักฮากเด้อพี่น้องเด้อผักฮากเนาะป้าอยู่อันเมืองนอกเพิ่นเพิ่นอยากกินว่าซั่นเออก็ไปซื้อมาแล้วก็ตากแล้วเดี๋ยวไปฝากไปให้ป้าเด้อ เสียงอาจจะรบกวนนิดนึงนะคะ วันนี้เขามีการแข่งขันอ่ากีฬานะคะ ข้างบ้านนี้แหละค่ะข้างบ้านมีสนามฟุตซอลนะคะ และเสียงก็จะดัง เดี๋ยวจะเด็ดผักเด็ดผักกันเนาะ ก็จะมีไข่ไข่มดส้มนะ ไข่มดแดงฮะ ไข่มดแดงแล้วก็ผักฮากนะคะ ที่ตากไว้ อาจจะเพ่งเสียงดังๆนิดนึงนะทุกคนนะ แข่งกับเสียง แข่งกับเสียงข้างๆ รออีกแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ หางบซื้อใหม่ <laughs> หางบซื้อใหม่ก่อนนะคะทุกท่านนะ คือเคยซื้อแล้วค่ะไมค์นะที่มันแบบปานกลางถูกหรือปานกลางอย่างเนี้ยค่ะ แป๊บเดียวมันก็เสีย แป๊บเดียวก็เสียนะคะ ก็เลยอยากจะเก็บซื้ออันที่มันดีๆเลยนะคะ อันที่มันดีๆก็ค่อนข้างที่จะแพงเนาะอ่าหลายพันอยู่อย่างเนี้ยค่ะนะอ่าขอเวลาแป๊บหนึ่งเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อนะคะ ที่ซื้อซื้อมาใช้ไม่ได้เลยค่ะนะใช้ไม่ได้เลย ใช้แป๊บแป๊บเดียวก็เสียแล้วพังแล้วอย่างเนี้ยค่ะ อดทนนิดนึงจะซื้ออันดีๆเลยเหน็บปกเสื้ออย่างเงี้ยจะได้ใช้ได้นานๆเนี่ยเด็ดตากตากแห้งแล้วก็ซีลนะคะ แพ็คซีลส่งไปให้อย่างเงี้ยค่ะ ที่นู่นไม่มีนะที่นู่นไม่มีผักฮากเด้บ้านข่อยอันหนึ่งกับหนึ่งหรือว่าแกงเนาะเอาะหลามสินะเอาใส่หยังก็ได้หมดแซ่บอีหลีได้บัดนี้ผักอันนี้นะแซ่บอีหลีเลยผักฮากถ้าคนเมืองเปิดจะว่าแกงใส่ปลาแห้งนะอันเนี้ยแกงใส่ปลาแห้งเหมาะขนาดเลยล้ำอย่างเหมาะอ่ะพอดีไปตลาดนะหันใส่งามเนาะซื้อมา ซื้อมาแล้วก็เด็ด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 ตาก เด็ดตาก สักสองแดดก็แห้งละ แห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงได้ พอไปถึงปูนเปิ้นก็จะ เปิ้นก็จะแจ้น้ำ แล้วก็เอามายะกินได้นะเจ้า ถ้าบ่อันนี้มัน มันส่งไปดิบๆเอียมันมันเสียง่าย มันเสียง่าย อุ๊ยแกงใส่ปลาแห้งเหมาะขนาดอะอันเนี้ยน่ะ ลำเด้อ ปลาแห้งนี่ต้องมีต้องมีอันนี้แล้วก็มีอ่าผักละเนาะ มีผักละโตย มีผักละโตย ของมันเขียมย่ะ อันป้าบอกว่า ไอ้ก้านมันหยังก็เอาตัวเน้อ <laughs> ใส่ก้านมันมาตัวเน้อมีกะใบน่ะมันกินแล้วมันบ่ปอ <laughs> ต้องเอาก้านโตยเอี่ย ป้าเป็นปี้สาวของแม่ ปี้สาวของแม่นะเจ้าอยู่เมืองนอกนะเปิ่นไปตั้งแต่สมัยอ่าอพยพหยังพู้นน่ะ อยู่ปู้น เปิ่นเปิ่นไปกันหมดอะอีพ่ออีแม่บ่ได้ไปยายบ่ฮื้อไปอีหวะ ยายว่าบ่ฮื้อไป <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปอยู่เมืองนอกแต่เปิ้นเหียสักหน่อย สมัยนั้นพู้นนะ <laughs> นี่น้าน้ากำลังมาบ่กี่วัน อ่าน้าว่าเอาไปบ่ได้มันมันเต็มกระเป๋าเอ้น่ะ ได้มากินเหียดีใจแล้วมันเต็มกระเป๋าล่ำ เดี๋ยวก็ฝากเอาเอ้น่ะฝากบ่กี่วันก็ถึงเหมือนกัน แต่ก็ฝากมันแปงให้หน่อย ก็ฝากมันแปง เนี่ยได้แป้งก็ต้องกินเนาะมันของมีเนาะ <laughs> ของมันมีก็ต้องอันแป้งก็ต้องกินน่ะเนาะ นี่นะเจ้า เด็ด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  ค่อนข้างที่จะเสียงดังมากนะทุกคนนะ นะคะพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ มันมีการแข่งกีฬากัน แม่ แม่ อีกคุณแม่ คุณแม่ก็จะกลับลาวแล้วนะเจ้า แม่จะกลับลาวแล้ว มาอยู่หลายวันแล้วเจ้าเอื้ออันหลาน หลานโทรมาโต้ยหา ยาย ย่าเนาะ เพราะว่าอ่าลูกพี่อ้ายเพิ่นจะว่าย่าเมื่อใดย่าจะปิ๊กบ้านเนี่ย ตังเพก็ ลูกบ่าวก็ยะยายบ่ฮื้อปิ๊กเตือ <laughs> จะให้ยายอยู่ต่อ จะให้ยายอยู่ต่อ หลานตังเพบ่ฮื้อปิ๊ก หลานตังปุ้นจะฮื้อกลับ เอา แล้วแต่คุณยายเต้อเนาะอีเนาะ ยายก็เดี๋ยว แหมบ่กี่วันอยู่แหมบ่กี่วันเดี๋ยวก็ปิ๊กบ้าน วันนี้ปอกกำนันก็ อ่า รู้สึกว่าบ่บ่บ่ใครสบายนะเจ้ารู้สึกบ่ใครสบาย ก็เลย คือแกพักผ่อน คือแกพักผ่อนนะเจ้า รับพักผ่อนเลยบ่ต้องยากการบ่ต้องยากหยัง <laughs> พักผ่อน บรรยากาศเสียงรถ เสียงประกาศนะ เสียงต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็สิเว้าปนไปปนมาเนอะมีทั้งมีทั้งลาว มีทั้งเมือง แล้วก็มีทั้งไทยนะเจ้า ทนทนฟังหน่อยนะเจ้า <laughs> อู้ได้หมด ตึงตึงกำ กำเมือง ตึงกำไทย ตึงกำลาว มาแม่มาเดี๋ยวมันมันจะบ่บ่แห้ง ใจเดี๋ยวมันจะบ่แห้ง ที่ตากแห้งเนี่ยเอาอันอันอย่างก็อันไข่มดแดงมาให้เขาพอหรอ ไข่มดแดงตากแห้งนะคะ ใส่กระป๋องไปมันแพง <laughs> มันแพงมันหนักกระป๋องต้องทำแห้งๆนะทำแห้งๆไปแล้วเขาเขาก็ไปแช่น้ำให้มันคืนขึ้นมา
แต่นี้แห้งมันนะ
ถ้ามันแห้ง อันนี้อันอันนี้อันนี้ตี ตะวันก่อนแห้งแล้ว อันนี้เนี่ย
ไข่มดแดงนะจ๊ะ
อ่านะ อันนี้อันนี้แห้งแล้วนะผักผักหากเนาะแห้งเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นไข่มดส้มนะเจ้าไข่มดส้มไข่มดแดงเนี่ยเจ้าอันนี้ก็จะตากแห้งส่งไปเมืองนอกเหมือนกัน นี่ไข่เป้งๆเลย นะเจ้า ไข่เป้งๆเลยนี่ เดี๋ยวให้ อีแม่เอาไปตาก ตากสักสองแดดก็น่าจะได้แล้วเนาะแม่เนาะ
อืม เฮ็ดให้มันแห้งไปต้องเฮ็ดมัน
เนาะแห้งๆเลยมันจะได้มันจะได้บ่เสีย ไปถึงปูนมันจะได้บ่เสีย มาเดี๋ยวช่วยกันเด็ดเดี๋ยวมันจะบ่แห้ง ทำทำยังไงก็ได้ให้มันแห้งที่สุดอะค่ะ มันจะได้เบาแล้วก็ไม่ไม่หนักนะ จะได้ไม่เสียค่าฝาก แพงนะ ถ้ามันหนักเท่าไหร่ค่าฝาก ค่าฝากมันแพง นั่งพี่กันไหม ตกกงหน่อย ทางนี้ เด็ดเด็ดเด็ด เออ ก้านมันก็เอาอัน อันพอกิน <laughs> เออ ปี ปีที่แล้วนะ โอ้โฮ ตากเยอะเลย เอาไปหมดเกลี้ยงนะ เพราะช่วงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร อ่า เดือนเมษาเนาะ เปิ้นจะฮ้องว่าสงกรานต์น่ะเจ้า ที่ปุ้นเปิ้นก็จัดสงกรานต์เหมือนกัน เปิ้นจะปี้น้องญาติปี้น้องมาหากันอย่างเงี้ยน่ะ แล้วก็จะเอาหากับข้าวที่บ้านเก่า กับข้าวเมืองเมืองของเราเนี่ย มายะกิน ซุมกันกินอย่างเงี้ย เหมือนกันเลย เปิ้นยังถือวัฒนธรรมเก่าอยู่ เออ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่า อ่า ญาติพี่น้องต่างเพศต้อง ต้องเร่งฝากไปฮื้อนะจ๊ะ ฮื้อเปิ้นได้กิน เปิ้นจะได้ อั่น กินกันเป็นครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างเงี้ยเจ้า นะ ผักเขียวเขียว ผักเขียว ผักเขียว ผู้ประกาศข่าว <laughs> ผู้ประกาศอันนั้นก็ โอ้โฮ เสียงสุดยอด ชัดแจ๋วเลย ไก่เด็ด ไก่เด็ดนะ ช่วงนี้พ่อกำนันบ่ใครได้เข้ากล้องนะเจ้า แกบ่ใครสบายนะเจ้า บ่ใครสบาย อะ เปิ้นฮ้องว่าอารมณ์บ่ค่อยจ่อย <laughs> ให้แกพักผ่อน ให้แกพักผ่อนนะเจ้า ผ่อน โอ้ ตั้งแต่ไป ตั้งแต่เดินทางไปปุ้นปิ๊กมาเนี่ย รู้สึกว่าความดันขึ้น แล้วก็เมาหัวอย่างเงี้ย ด้วยสภาพอากาศมันบ่ดีตัว อากาศก็เปลี่ยนแปลง หมอกควันอิหยังเต็มหมด ตึงหมอกควันตึงอะหยังฮู้ อากาศเปลี่ยน เป็นหวัดเป็นไข้อย่างเงี้ย ปรับตัวบ่ทัน ไปหาหมอมาแล้วหมอเปิ้นก็ว่าเป็น เป็นธรรมดา อันอากาศเปลี่ยนเนี่ย ก็ฮื้อยามาเหีย อากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยน แหมสองมัดก็หมดละ
พอจะได้
ฮะ
พอ
ยังบ่พอ
ว่ามีเจ้าตื้มนี่มัน
ก็มันมี
แต่ว่าเราบอก
ว่ามัน
อันนี้ป้าคนเดียวพอ จะไปขายเลย มันหาจะขาย ขายค่ะ
หลายก็กะฝากกันแหม สี่ห้าโล โลพันกว่าบาท สี่ห้าโลก็ฝากกำเป็นสี่ห้าปัน เป็นหมื่น <laughs>
ใช้เปาะกับพอ
กะฝากก็ได้เป็นหมื่น <laughs> กะของอะมันกี่บาทอะ กะของมันกี่บาทอะ กะฝากเนี่ยแป้งลำแป้งเหลือ โอ้ยเนาะ มันอยู่บ้านเฮาดูต่างกิน มัดห้าบาทสิบบาทดิ
หาบัตรพวกแค่นี้
ห้าบาทสิบบาท ปุ่นไป ต้องเป็นห้าดอนสิบดอน <laughs> โอ้โห อยากไปเล่นไปเปิ่นแต่เฮ้ยเนาะ ถ้าจะม่วนเฮ้ยเนาะ แข่งกีฬา บ้านอยู่ติดกับอันสนาม ฟุตบอลดูต่าง ต่างฟังเสียง
อินอยู่จะถูกเจิมเนาะ บนชนะเขา
เขาทำไมบ่บ่เอาคนลาวมาแข่งตัวจะได้แบบ ม่วน สองฝั่งโขงอย่างเงี้ย ฟุตบอลสองฝั่งโขง โอเค เรียบร้อย ที่ตาก เดี๋ยวจะไม่แห้ง บ่ต้องหนา บางๆ แห้งมาก็เก็บใส่ถุงซีลเลย ถ้าว่ามันมันบ่หนักนะ ฝากตังดิบเงี้ยไปกินเนี่ย จะลามขนาดอะ มันหนักเนาะ โอเคนะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า